อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับแบบผู้ชนะมันก็ต้องมีคนเดียวมันก็ต้องจะเป็นผมหรือเปล่า
เออ มันต้องเป็นโอ้ยผมอยู่แล้วเฮ้ยไม่ใช่หรอกผมหรือเปล่าเอ้าโอ้เอาดิเอาดิ
เฮ้ยไม่ๆ ๆ
มาดิ และนี่ก็จะเป็นการปะทะกันระหว่างช่อง CFILM V2 กับช่อง MONOACK แล้วก็ช่องพี่เล็กคือคือนะครับก็มาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในศึกครั้งนี้นะครับผมอันนี้เรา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 จะเปิดศึกกับช่องอะไรบ้างครับเนี่ย
เออก็มีช่วงช่องช่อง
ฮะฮะ
<chuckles> ช่องเล็กคือ
ฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
อ๋อโอเคครับโอเคแล้วแสดงนี่ช่อง
ช่องเล็กคือ
อา
อะไรครับเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ผมเหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่
<laughs> โหลด
คือผมกำลังแบบดีเลย์หน่อยนะครับ
โหลดโหลด
โอเค ผมมาจากช่อง MONOACK นะครับ แล้วคุณน่ะคือใคร
เราคือขุนแผนแห่งกาแล็กซี่ทางช้างเผือกซีฟิล์มเทนนิสัน
อ๋อเดี๋ยว ๆ <laughs>
นายเป็นใครกันเนี่ยขุนแผนอะไรไม่สนใจแล้ว
โอ้ขุนแผนขนาดนี้แสดงว่ามีแฟนเยอะแน่เลย
อ้าว
มีแฟนเป็นฮะฮะเดี๋ยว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 
เฮ้ย ๆเดี๋ยว ๆอัปชักแล้วเหรอ เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
sorry sorry อ๋อ <clears throat> พอดีรีบไปหน่อยขอโทษโทษที
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับแบบผู้ชนะมันก็ต้องมีคนเดียวมันก็ต้องจะเป็นผมหรือเปล่าอยู่แล้วหรือเปล่า
เออ มันต้องเป็นโอ้ยผมอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่ ๆ ๆ ผมต่างหาก
เฮ้ยไม่ใช่หรอกผมหรือเปล่า
ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่ผมหรอก
ผมเองผมเอง
เอางี้เอางี้
เออมาเลยดีกว่าอย่างเงี้ยพูดอย่างงี้
คุณไม่เกี่ยว อ้าว พูดอย่างงี้สักหมัดเปล่า
เอาโอ้เอาดิมาดิ
มาดิ
นี่ครับเปิดสภาพ
นี่ได้ตัวอะไรวะ
โอ้โหโอ้โห
อ้าวอัปชัก ลุมมันเลยลุมมัน
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 
ไม่ใช่เพื่อนเรา ลุมลุมเราเผ่าพันธุ์เดียวกัน
เผ่าพันธุ์ เผ่าพันธุ์เดียวกันรุมมัน
เราเผ่าพันธุ์เดียวกัน
รุมมัน อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันนี้ลุมลุมผมปะครับเนี่ย
อัปชักอย่างเดียวก็เอาวะ
เฮ้ยไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มามามาเฮ้ยมีคนเลิฟเลิฟเหรอ
อ้าวยิงว่าวเฮ้ยยิงว่าวเฮ้ย
อะไรอะไรโดนไปดิโอ๊ย
ดีดีดี
โอ๊ย ๆ ๆ ๆๆๆ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยแรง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 
โอ้ โฮ
โอ้ยสวย
โอ้
เก็บไปหนึ่งคิวครับเก็บไปหนึ่งคิว
โอ้โหแตกเลย
ไม่ อัปชัก อย่า หยุด อย่ายืนค้าง ไม่อัปชัก
อะฮะ
ไม่
ไหวครับไหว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 
<chuckles>
ไม่ ไม่วิ่ง
เออ
วิ่ง วิ่ง อย่าต่อย
<chuckles>
อุ้ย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 เราจะทำอัพชักปิ้งมา
มาดิอุ๊ย ไม่ ไม่ ช่วยด้วย
โอ้
โอ้โห เอ้า
ตายเลย
ตายแล้ว
โอ้เรียบร้อยอันนี้มันอยู่ที่ดวงเลยนะครับเนี่ยโอ้ยนายดวงดีเกินไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วผู้ชนะก็อยู่แล้วอะครับผม
โอ้โฮ
อื้อฮือ <chuckles> ไป
หนี หนี
เมื่อกี้ไม่นับ <chuckles>
เมื่อกี้ไม่ได้โอเค
เมื่อกี้ไม่ทัน
นับเหรอ
ก็
ค้าง
<chuckles>
โอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไป วะ
ไปมาลุยไอ้หนู
ฮะ มาไม่เป็นไรตัวนี้ก็ได้โอ้โหโอ้โห
ตีเลยไม่สนแล้วไม่สนแล้วนี่ไม่สนแล้วไม่สนแล้ว
ตัวนี้โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยมันบ้ามัน
โอ้ยโอ้อะอะ
ไม่สนแล้วไม่สนแล้ว
ตัวตัวตัวนี้ตัวนี้ไม่เอาได้ไหมตัวนี้ <laughs> อย่า เดี๋ยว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 
เอาเดี๋ยว skill ธรรมดาให้เดี๋ยวเฮ้ย
อย่าให้มันชนะอย่าให้มันชนะให้มันตายก่อนให้มันตายก่อนเดี๋ยวเราค่อยฆ่ากัน
อย่าลุม
อย่าอย่า
โอ้ โห
อย่า
โคตรโคตรเกรียนเลยนี่โดนไปเลยโดนไปเลย
โอ้ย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  โอ้ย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 โอ้โห
ลุมมันไหน
เรียบร้อย
โอ้ยแข็งแข็งอย่าแข็งเออ
โอเคเรารู้แล้วคนไหนชนะเราต้องลุมเออเออเออเฮ้ย
ได้ผู้ชนะ
ฮะ
เออสวัสดีครับปีเออเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้คุณโดนผู้ยิบผู้ยำเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ อ๋ออ๋อเมื่อกี้ เมื่อกี้โดนกลางวงเลยครับเนี่ย เอ้ยครับแล้วก็
<laughs>
ผมยังเป็นคนดีอยู่นะ
สกอร์ ผมก็ได้ไปหนึ่ง win นะครับแล้วก็โมโนก็ได้ไปหนึ่ง
อ่า
win ส่วนพี่เล็กน่า
ตาต่อไป
อ่าผมยังผมยังเป็น
จะตาต่อไป
พี่เล็กตาต่อไปเนี่ย
โอเค
<laughs> อ่า
เอาสิ
ขอขออนุญาตเปิด
มา
มาเลย
ก่อนนะครับ
เลยจะตีนะอื้อหือ
โอ้โหตัวนี้
โตว่ะ
นี่ตีเลยเอ้าตัวเดียวกัน
โอ้ยเดี๋ยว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 ไม่เป็นไรครับผมมีพวก
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรม
ไปละไปละไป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  โอ้แล้วสภาพ
ลุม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 
สภาพลูกเฮ้ยลูกน้องลูกน้องผมอยู่ไหนอะ
อะไรวะเนี่ย อันนี้ โฟร์ เค
ตัวโคนผมว่า
เลย
ไม่มีตัวโคนผมเออ
เลยเยอะกว่าครับเลยเยอะกว่า
ไม่ไหวแล้ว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 โอ้โอ้
มา ไหวไหว ลุมบันเพื่อนลุมบัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมสู้ดิโซ่ได้อะ
เดี๋ยว โอ้ยโอ้โหแล้วเหลือสิบสาม
ฮัลโหล
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
เฮ้ย
เรียบร้อยจากสถานการณ์แล้วไอไอตัวนี้ละเหมาะสุด
เดี๋ยวเวลาไวร้ายออกลง
อ๋อไป
โอ้โห
นี่ตัวนี้แหละ
โอ้โห
เอ้ย
หมาเก่งหมาเก่งหมา
เดี๋ยว
เออเอ้ยกี่หัว
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย
ไปจะตายไหม
เฮ้ย
สวยสวย
เฮ้ย
ลุมลุมพี่เล็กลุมพี่เล็กลุม
โดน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 
ไปไหนไปไหน
ตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
อ้า
เอา
อ่าเหลือแกคนเดียวแล้วมานี่มามานี่มาเลย้
โอ ย
กูดาวนาย
ชนะให้ได้ชนะ
อุ้ยโอ้โหโอ้โห
ชนะให้ได้ชนะให้ได้ชนะให้ได้
อ่าจนยากกับบิ๊กยู
โอ้ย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  โอ้
<chuckles> เฮ้ย
เรียบร้อย
อ่ะ
สาม
ตัวนี้เรามาสุด
สอง
โอ้โหสวย
อ้าวตายก่อนเลยเฮ้ยอันนั้นเบา
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวสวย
อ้าว
เดี๋ยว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 
ป่า สวยป่าสวยป่า
เห็นเงี้ย
โดนไปดีโดนไปดีก็โดนไปดีโดนไปดี
ไม่ละตายแล้ว
เฮ้ยเอาใคร
เอ้าตายแล้วเหรอเอา
เฮ้ย เอาโม ตายแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยโหแล้ว
มาไวไวไว
อ๋อฮะ
เฮ้ยเอาเอาหายเอ้าโดน
ฮะ
damage โดน damage ทิปไง
เดี๋ยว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  โฟอัพ
damage ทิป
โฟอัพคือบั๊กจัดอ่าตอนนี้โมโนได้สามผมได้หนึ่งพี่เล็กได้
อื ม
ใช่
หนึ่ง
เอาไงดีอะเอาห้ารอบแล้วกันเนาะ
ห้ารอบก็ได้ครับใคร
เฮ้ยมันจะเยอะ
ใครใครถึงห้าก่อนก็ได้
เออใครใครนะ
เดี๋ยวเวลาฮีโร่ออกลูกไอ้ใหม่เป็นวายร้ายดีกว่า
เดี๋ยวว่าฮีเดี๋ยวเราไว้ร้ายเดี๋ยว
โอ้โหพอพอ
ลืมตัวไปเนี่ย
พอเลยตัวเนี้ยพอเลยพอเลย
เฮ้ย หายแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้ย
ดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบอ้า
โอ้ ตัวนี้ทำเอ้าพี่เล็ก
หายแล้วเป็นเป็นตัวโอ้ยเป็นตัวที่ไม่น่าเป็นด้วย
นาโนเมกเหรอโอ้โหแล้วมองไม่
เป็นนาโนเมตร
ไอ้นาโนไม่อยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นเลย
ตายไปแล้ว
อ่ะฮะ
อ้าว
ตายไปแล้ว โดน skill ใครรู้ตายไปแล้ว
เดี๋ยวนะครับ
มานี่มา จะปลาย่างมาเป็นอาหารให้ฉันมาย่าจะต่อยเปล่า
อุ้ยปลาแรงอยู่
ไอ้ปลาแรงว่า
ปลาปลา
ปลา
ปลาแรงอยู่ครับปลาแรงอยู่
ปลาเอาเปล่าปลาเดี๋ยวฉันจะตายแล้ว
มาสิมาสิ แล้วปะอ่ะสวย
นี่
อ้าวปลาแตกเออ
นี่โดน
นี่มันต้องโดน
เดี๋ยวผมไปลบคลิป tier list ตัวตัวกากสุดผมเอาตัวนี้กากสุดเลย อันดับสอง
เพิ่งทำ tier list ไปนี่
ตอนนี้ก็คะแนนผมได้สองพี่เล็กได้หนึ่งโมโนได้เท่าไหร่วะสามโอเคครับ
อืม สาม อืม
เราจะเราก็นำไปครับ
มาขโมย
เฮ้ยฟิล์มจะตามทันแล้วฉันต้องฆ่าก่อน
เฮ้ยฉันไม่สนหรอกฉันจัดหมดเลยเฮ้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 ย
เปิดก่อนได้ปุด เปิดก่อนเปิด
เฮ้ยเฮ้ยตลอดตั้งแต่เป็นยัง
เปิดก่อน
โอ้
มนุษย์เอาอีกแล้วอันนี้มันรอบแรกปะเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับ
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มันเดจาวู
นี่
มันเดจาวูมันเดจาวู
ว่า มาสิไปจับกินซะดีๆ
ไม่สนไม่สนแล้วใครโดนใครโดน
อีหย่าอู้สัวอู้สัว
โอ้ยทำไมอับชักแรงจังอะ
เฮ้ยอับชักโหดจังวะ
เอาทางเดินต่อยเอาทางเดินต่อย ไปละไปละวิ่งแล้ววิ่ง
เฮ้ย
นี่สวยทีม
แล้ว
อ้าวแตก
โอ้โห
โดนพืชพันธุ์
เพื่อนนายตายแล้วอ่ะอะไรก็ตามตามเพื่อนไปแล้วกันนะนี่
ที่ไม่ต่างอะไร เฮ้ยไม่ไม่ตายหรอกเฮ้ยไม่ตายหรอก
อุ้ย
ฉันคือเผ่าพันธุ์ที่อยู่บนสูงสุด
อ่ะฮะดี
ของนายน่ะมันก็แค่ อุ๋ย
ไปล่างบึ๊บอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเอา
อุ้ยเดี๋ยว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 
เอา เฮ้ย
เดี๋ยว
เอา นี่แหละล็อกบิน
เดี๋ยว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 
โอ้แล้วมันล็อกด้วยอ่ะไปไหนแล้ววะ
หลอดไปไหน อยู่ข้างบนจ้ามาแล้วตูม
โอ้ฮะ
นี่
ฮะเดี๋ยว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 
นี่
โอ้โห
เป็นไงไอ้หนู
โอ้
ไอ้รอบนี้พี่ต้องชนะจะได้เล่นยาวๆนี่ พี่จะได้คะแนนน้อยอย่างนี้ไม่ได้
โหทีเดียวผมตายเลย
โดนขึ้นมาขึ้นมา
เออ
ไม่สนละ
ไปครับ
ทำไงทำสาม
ได้เวลาฮีโร่
เฮ้ย นายไม่ใช่ฮีโร่หรอกฉันต่างหากฮีโร่เอ้าแล้วของแท้ไงนี่ไงของ
โอ้ยสวย ปาเพื่อน
เฮ้ยสติงไฟโดนรีเวิร์สนี่หว่าชิเป่งแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
แท้ไง ของแท้ไง นี่นี่นี่โดนไม่ดีโดนไม่ดีโดนไม่ดี
โอ้ยโอ้ยผมผมเจ็บผมเจ็บอ่ะ
อุ้ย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 
ผมผมผมโดนอะไรเรียบร้อยผมตุย
อุ้ยอุ้ย ชนะแล้วใช่จบแล้วครับ
โอ้โห
เอ้ยมันจะเสมอกัน
พี่ได้เปิดโกน
เดี๋ยวเดี๋ยวสกอร์ที่สามสาม
สามสาม สามสามสาม
สาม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 คะแนนทั้งคู่
เฮ้ยสวยสวยจัด
สามคน นะครับไม่ได้ไม่ยอมไม่ยอมผมต้องเอาชัยชนะกลับไปฝากช่อง
ยอม ไม่ฉันไม่ทำ
เฮ้ยมา ฉันต่างหากแล้ว
ไม่ครับฉันต่างหาก
ไม่ใช่พวกนายหรอกนี่แปลงร่างเอ้านี่
งั้นฉันเปิดโอ้โหสวอมอีกแล้วโอ้ย
ลูกรักของเบน
เอ้าเฮ้ย
ลูกรัก
เดี๋ยว
ฝาแฝดเฮ้ย
ของเบน ลูกรักของเบน
เผ่าพันธุ์เดียวกัน เฮ้ยเฮ้ยโดนลุมเฮ้ยคิวสองสองฝั่งแรงเกินแรงเกิน
เอ้ย โอ้ยออกออกออกก่อนออกก่อนเอ้า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้าติดแบบก็อยู่นู่นแล้วเออฉันเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันไม่ตีกันก่อนเราต้องตีนายก่อน
feedback เอาโอเค ใช่แล้ว feedback นายมัน
เอาเฮ้ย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 ช่วยกูด้วยกูโดนแย่
เฮ้ย โดนไปเลยพืชพืช
นาย นายมันตัว bug Omniverse นายตายซะ
เออเออเผาพ่นเลยพ่นเลย
โอ้โหไปไปนู่น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย warp หนีด้วย warp หนีจังหวะดีแต่พี่แต่พี่รออยู่มามามา
อ่าหักเหลี่ยม ต้องต้องโดดขึ้นไปโดดขึ้นไปโดดไม่ได้โดดไม่ได้โดดไม่ได้อ่ะ
นี่โดนพืชโดนพืช พืชนี่ตูม
สวยสวย
ระเบิดแล้วทีนี้ก็ได้เวลาข้ามเองเฮ้ย
feedback มาฉันกับนายแล้วแหละทีเนี้ย
อะไรอะไรอะไร มามามาเลยไอ้นาย นายตาเขียวแต่ฉันตาดำอ๋อ
เอ้า
นี่ไง เย
นี่ส่วนเหมือนกันส่วนเหมือนกัน
่อ้าวเย่ก็บ้าแล้วตา
ส่วนเหมือนกัน
โอ้ย
เรียบร้อยแล้วครับผมก็ขึ้นนำเป็นสี่ตะกอร์แล้วนะครับ
แก อะไรปะล่ะมาเลยปะล่ะจัดเลยปะล่ะไม่ไม่สนแล้วเฮ้ย
ฟังนะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
เฮ้ย
ให้ให้โอกาสเดินก่อนให้โอกาสเดินก่อนอ่ะ
เฮ้ย
โอโอเค
โอ้โหโอ้โหยังไม่ทันได้เดินเลย
รู้เรื่องให้โอกาสเดิน โอ้โห
ไม่ทันได้เดินเลย
เรียบร้อย
ได้สี่คะแนนแบบ แบบทีเดียวเลย
โอ้โห
เฮ้ยไม่สุดท้ายหรอกพี่ต้องเป็นคนที่ได้สี่
ไม่รู้ครับเปิดก่อนได้เปรียบ
มา ผมเริ่มมาเปิดกดด้วยกูเปิดกดด้วยกูเฮ้ยเมาเอ้ารู้
โอ้โห รู้เรื่อง โอ้โห โอ้โห
รู้เรื่องเลย
ผมโดนเกรียน
ผมโดนเกลียนผมโดนเกลียน
อ่าดำเลย <laughs> ดำ
งั้นผมเปิดก่อน
เอาละเผาพอแล้วละบนไปแล้วเอาเปิดเลยมาดิ
โอ้โหสปิกเตอร์
มาดิหนุ่มมาดิหนุ่มเอา
สวอมไฟเออร์
อะไรล่ะมาดิก็มาดิก็ปิงปองไปเออ
เว้ยน้ำแข็งไปสู้กับไฟนะครับน้ำแข็งไปสู้กับไฟ
ไอ้อะไรไม่สู้ไฟเราจะสู้กับนายนั่นแหละเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 เฮ้ยเฮ้ย
แต่พืช
บึ้มโอ้โหไม่โดน
อ่ะแมลงทอดครับแมลงทอดขายครับขาย
อย่าทำผมครับอย่าทำผมอุ้ย
เฮ้ยอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หมูฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ ยโอ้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 ย
แรงจังวะ
นี่
เดี๋ยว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 มาไงนี่
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเฮ้ยโอ้โหแล้วโดนโอ้โหตะบอมฟ้า
บึ้มโอ้ไม่โดนโอ้ย อุ้ยเดี๋ยว โอ้โห
เออเหลือฉันกับนายแล้วตัดสินกันตรงเนี้ยแหละ
ไม่เนอะ
โอ้ฉันว่าฉันแพ้แน่เลยว่ะฉันเหลือเหลือสี่สิบ
<laughs> เฮ้ยถ้าอย่างนี้ก็วิ่งเข้าหาได้เลยสิ
แน่ใจหรือเปล่า บึ้ม
เฮ้ย
โอ้
โอ้
ฮ่าฮ่า
โอเค รู้เรื่อง
โอ้โห
โอ้โห
รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวนะครับสกอร์ก็คือห้าสี่สามใช่ไหมครับเนี่ย
เออ
โอ้เลขสวยจังนะฮะห้าสี่สามสองหนึ่งนะครับ
ใช่ฮะ เออเออผมแต่ผมทำไมผมผมได้รับความพ่ายแพ้ไปฝากช่อง
ไม่เป็นไรครับรอบหน้าคุณจะกลับมาใน
เออไม่เป็นไร
รอบหน้า
ฐานะ สอง วี สอง หรือ Free for All
เออ Free for all มาทำทำเงาไว้
เราต่อไปก็คือ ultimate ได้เลยครับผมชิวๆ
โอเคครับก่อนพวกคุณจะไปเนี่ยผมมีของขวัญแบบสุดพิเศษครับ
แต่ผมผมผมว่าผมก็มีนะผมว่าผมก็มีนะ
เฮ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ย ผมก็มีนะผมก็มีนะผมก็มีนะ
ผมว่าผมก็โอ้ ผมว่าผมก็มีนะ
ผมก็มีนะเอ้ย
โอ้ยโอ้โห
เอ้ยเอ้ยตายตายที่
โอ้โห
ตายโอ้ตายคู่เลยเฮ้ยคนชนะคนชนะชนะเลยชนะจริง
เดี๋ยว
นี่แหละของขวัญไปละบิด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 
โอ้โหของขวัญ <chuckles> ไว้เจอกันนะจ๊ะไปแล้วไม่สนแล้วไปแล้ว